ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่อ่ะเราควบคุมเรื่องอาหารการกิน เราไปออกกำลังกาย แล้วพุงเรายุบลงเฮ้ยน้ำหนักตัวเราลง มันจะมีผลมากกว่ายาลดน้ำหนักอีกนะ เพราะว่ามันเกิดกระบวนการเปลี่ยนแปลงการสันดาปในเซลล์ร่างกายก็คือกระบวนการเมตาบอลิซึมต่างๆในร่างกายของเราอ่ะมันเริ่มเข้าที่เข้าทางมากขึ้น วันนี้เราคุยกันเรื่องของไขมันในเลือดต่างจากไขมันที่พุงเรายังไง เวลาที่เราลดน้ำหนัก เรื่องไขมันเนี่ยมันเป็นอะไรที่หลายคนก็แบบกลัวไว้ก่อนเลยอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นก็คือโดยปกติแล้วถ้าเกิดว่าเรากินไขมันดีนะ พวกถั่วต่างๆ พวกน้ำมันมะกอกสกัดเย็นอะโวคาโดอะไรเงี้ย เรากินสักปริมาณของการกินปกติเราก็จะอิ่มแล้วอะยกเว้นเสียแต่ว่าเราไปกินไขมันที่มันไม่ดี เช่น เอาไปทอด เอาไปผ่านความร้อนสูงๆ ปริมาณการกินก็ระดับหนึ่งแต่สารก่ออักเสบที่อยู่ในไขมันเนี่ย มันก็จะทำให้เราอ้วนมากกว่าการกินแบบไขมันดีปกตินะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของปริมาณอย่างเดียว แต่เรื่องของคุณภาพของไขมันที่เรากินด้วย อันนี้พูดถึงอาหารก่อนนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่จะกินไขมันดีแบบมากๆเนี่ยหมอว่าไม่ค่อยเจอ ส่วนใหญ่จะกินไขมันไม่ค่อยดี คือจะไปกินแบบพวกของทอดนะเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรากินพวกถั่วต่างๆ กินเป็นอาหารที่แบบมันไม่ปรุงแต่งมาก แล้วก็น้ำมันมะกอกอะไรอย่างเงี้ยน้ำมันรำข้าวอย่างเงี้ยกินได้ น้ำมันมะพร้าวอะไรเงี้ยนะคะ มันไม่ได้ทำให้กินเยอะมากเกินจนอ้วนจากการกินไขมันอะแต่ว่ามันจะทำให้เราอิ่มนาน พอเราอิ่มนานก็แปลว่าเราจะฟาสติ้งได้นาน เพราะฉะนั้นมันก็เหมาะนะสำหรับคนที่แบบจะทำ IF นะ เพราะฉะนั้นก็คือใครที่แบบจะลดน้ำหนักลดความอ้วนการกินไขมันดีเนี่ยเป็นสิ่งที่ควรที่จะเลือกมากินแล้วก็สุขภาพเราก็แข็งแรงดีขึ้นผิวพรรณก็จะดีขึ้นนี่จากอาหารนะ แต่ทีนี้เนี่ยเวลาที่เรากินไขมันเข้าไปแล้ว เข้าใจก่อนว่าคำว่าไขมันหรือลิปิดเนี่ยนะคะมันจะแบ่งเป็นตัวที่ให้พลังงานกับตัวที่ไม่ให้พลังงานเนาะซึ่งส่วนใหญ่แล้วตัวที่ให้พลังงานเนี่ยมันก็จะมาอยู่ในรูปของพวกไตรกลีเซอไรด์ต่างๆ เข้าไปปุ๊บมันก็โดนย่อยเป็นกรดไขมันทีนี้เวลาที่เรากินอาหารเข้าไป ถ้าเกิดว่าเป็นจากพืชเนี่ยจะไม่มีคอเลสเตอรอลเพราะฉะนั้นน้ำมันพืชมันก็ถึงไม่มีคอเลสเตอรอลนะคะแต่ไม่ได้หมายความว่าการปราศจากคอเลสเตอรอลมันจะส่งผลดีต่อสุขภาพอะไรไม่ใช่ เพราะว่าถ้าเป็นในกลุ่มของน้ำมันพืชเนี่ยสิ่งที่เราไม่ชอบก็คือการอักเสบจากโอเมก้า 6 ของน้ำมันพืช ซึ่งมันให้เป็นแบบการอักเสบเยอะมากนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เรากินแบบพวกน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันดอกทานตะวันน้ำมันข้าวโพดหรืออะไรพวกนี้นะคะ มันก็จะเป็นตัวตั้งต้นที่จะทำให้เกิดการอักเสบจากโอเมก้า 6 นะในพวกน้ำมันพืชต่างๆทั้งหลายใช่ไหมทีนี้เวลาที่เรากินอาหารถ้าจากพืชเนี่ยมันก็จะเป็นในกลุ่มของให้พลังงานพวกไตรกลีเซอไรด์เวลาที่เรากินไตรกลีเซอไรด์เข้าไปร่างกายก็จะเอาไปแบบเผาผลาญให้พลังงานแต่ถ้าเกิดว่าใช้ไม่หมดก็จะเอาไปสะสมเก็บไว้ ทีนี้ในส่วนของไขมันสัตว์เช่นกินเนื้อสัตว์เนื้อแดงมันหมู เนื้อวัว เนื้อปลาอะไรก็ตามที่เป็นผลิตภัณฑ์จากสัตว์กินไข่อะไรอย่างเงี้ยนะคะมันจะประกอบไปด้วยทั้งคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์ก็คือให้พลังงานด้วยและไม่ให้พลังงานคอเลสเตอรอลเป็น lipid ในกลุ่มของพวกที่ไม่ให้พลังงานนะแต่สำคัญและจำเป็นมากเพราะว่าคอเลสเตอรอลเนี่ยมันเป็นสารตั้งต้นของการผลิตฮอร์โมนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวคอเลสเตอรอลเนี่ยจะเป็นตัวที่สำคัญมากนั้นร่างกายจำเป็นที่จะต้องได้คอเลสเตอรอลในขณะที่เรากินเข้าไปนะเราก็จะได้ทั้งคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์ซึ่งคอเลสเตอรอลเองเนี่ยจากอาหารเนี่ยนะคะมันมีผลต่อคอเลสเตอรอลในเลือดเนี่ยน้อยมากร่างกายมันก็ได้เข้าไปแหละแต่ว่าส่วนใหญ่เวลาที่เรากินคอเลสเตอรอลเข้าไปร่างกายมันจะไม่ขับทิ้งมันจะเก็บหมดแล้วมันจะไปรีไซเคิลที่ตับด้วยมีการหมุนวนการใช้โดยตัวที่ขนคอเลสเตอรอลที่ตับผลิตได้เนี่ยก็คือ LDL นะขนออกมาเอาไปให้เซลล์ต่างๆในร่างกายเราใช้ไอตัวที่ขนส่งออกจากตับก็คือ LDL แต่ตัวที่ขนส่งคอเลสเตอรอลจากเซลล์ที่แบบมันตายแล้วอะไรเงี้ยนะมันก็คือ HDL หรือคอเลสเตอรอลที่ขนออกไปไม่ได้ใช้ก็ขนกลับนะคะจริงๆมันก็ไม่มีคำว่าดีว่าเลวทีนี้ร่างกายอ่ะมันจะใช้คอเลสเตอรอลแค่ไหนมันก็ผลิตขึ้นมามากแค่นั้นเพราะฉะนั้นตับของคนเรานะจะเป็นตัวที่ผลิตคอเลสเตอรอลวันหนึ่งประมาณ 2-3,000 มิลลิกรัมก็ขึ้นอยู่กับผู้หญิงผู้ชายตัวเล็กตัวใหญ่อะไรเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นคอเลสเตอรอลในวันวันหนึ่งที่เรากินเนี่ยอาจจะเข้าไปมีส่วนอยู่แค่สัก 10-20% ซึ่งมันน้อยส่วนใหญ่แล้วอะคอเลสเตอรอลที่วัดได้จากในเลือดมันก็จะวัด lipid profile เนี่ยได้4ตัว lipid profile เนี่ยก็คือเราสมาคมไขมันนะคะจะมีอยู่4เหล่านะจ๊ะ1ก็คือคอเลสเตอรอล2ตัวไตรกลีเซอไรด์3ก็คือตัวขนออกก็คือ LDL 4ก็คือตัวขนเข้าก็คือ HDL นะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเจาะเลือดเราต้องเจาะเลือดทั้ง4หมู่4เหล่าแบบนี้มันถึงจะแปลผลได้ส่วนไขมันที่พุงของเรามันก็คือส่วนไขมันที่ให้พลังงานแล้วเราอ่ะใช้ไม่หมดอ่ะแต่ทั้งหมดทั้งมวลมันก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้แต่มันจะไม่ได้แบบขึ้นตรงต่อกันซะทีเดียวไม่ได้หมายความว่าคนอ้วนแล้วจะมีภาวะไขมันในเลือดสูงไม่ใช่อย่าเข้าใจผิดเราก็เจอเยอะมากเลยว่าคนที่ผอมแล้วไขมันในเลือดสูงเยอะมากมันก็ขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัยด้วยนะคะแต่มันไม่ได้ขึ้นตรงต่อกันในสัดส่วนแบบถ้าไขมันในเลือดสูงฉันก็เอาไปสะสมในพุงซิไม่ใช่แบบนั้นนะคะพุงเนี่ยจะเกิดจากการสะสมไขมันที่เกิดจากน้ำตาลจากอาหารที่เรากินสัก 2-3 วันอ่ะจะเห็นเลยว่าไขมันที่พุงมันลามมากอ่ะมันก็จะสะสมเยอะมากทันทีนะแต่ว่าเวลาไปเจาะเลือดเนี่ยไขมันไม่ได้ขึ้นน้ำตาลเธอจะขึ้นก่อนอันนี้มันเป็นกลไกของร่างกายเนาะเพราะฉะนั้นก็บอกว่ามันเกี่ยวกันแต่ว่ามันไม่ได้แบบเปลี่ยนในสัดส่วนตรงไปตรงมาแบบนั้นพอจะเข้าใจใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นพอเราเข้าใจแบบนี้แล้วปุ๊บเนี่ยคนที่มีภาวะไขมันในเลือดสูงแล้วเขากินยาลดไขมันในเลือดไม่ได้แปลว่าพุงเขาจะยุบเพราะว่ากลไกของการออกฤทธิ์ของยามันไปมีผลกับไขมันที่อยู่ในกระแสเลือดมันไม่ได้เป็นยาลดความอ้วนที่จะไปลดพุงของเราเพราะฉะนั้นในคนที่ใช้ยาลดความอ้วนแบบนี้มันก็จะไป ลดไขมันที่ให้พลังงานเพราะฉะนั้นมันไม่ได้เกี่ยวข้องกันโดยตรงแบบตรงไปตรงมาเพราะฉะนั้นก็อย่าเข้าใจผิดลดพุงแล้วเดี๋ยวไขมันในเลือดจะดีขึ้นไม่ใช่แต่ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่อ่ะเราควบคุมเรื่องอาหารการกินเราไปออกกำลังกายแล้วพุงเรายุบลงเฮ้ยน้ำหนักตัวเราลงมันจะมีผลมากกว่ายาลดน้ำหนักอีกนะเพราะว่ามันเกิดกระบวนการเปลี่ยนแปลงการสันดาปในเซลล์ร่างกายก็คือกระบวนการเมตาบอลิซึมต่างๆในร่างกายของเราอะมันเริ่มเข้าที่เข้าทางมากขึ้นโอเคทุกคนก็เดี๋ยวเรามาเจอกันทุกวันจันทร์อังคารศุกร์นะเวลา 2 ทุ่มเหมือนเดิมนะจ๊ะวันนี้บ๊ายบาย